เอาว่าไงครับอุบล ไหนขอเสียงคนอุบลหน่อยแล้ว ไหนขอเสียงคนรักประชาธิปไตยหน่อยแล้ว เอาไหนขอเสียงคนอยากเลือกตั้งวันอาทิตย์นี้หน่อยแล้ว สวดสวดดังๆให้นายกคนต่อไปนายกสิริพันธ์มาสอง เมื่อกี้ฟังอยู่ในรถท่านบอกว่าสู้บ่สู้ พิธานี่บินกลับมาจากกินซามาอุบลเพื่อมาบอกว่าสู้เว้ย ฟังอยู่บอกเสียงแหบไปเหมือนกัน แวะมารับที่สนามบินตัวดำปิดปีเลย แสดงว่าขยันเดินอยู่ ไอ้ผมนี่ หายหน้าหายตาไป สิบกว่าวัน ไม่ได้ไปไหนไกล ไปอยู่ที่ญี่ปุ่น ไปพยายามทำงานเพื่อบ้านเมือง ไปเจอกับข้าราชการไปเจอกับธุรกิจเผื่อว่าในอนาคตคนนี้ได้เป็นนายกอบจเมื่อไหร่จะได้พานักท่องเที่ยวพานักธุรกิจมาลงทุนที่อุบลแห่งนี้ดีบอดีครับพี่น้อง ได้ไปเจอคนอุบลด้วย ไปอยู่ที่โตเกียว ไปเจอนักเรียนเก่งๆมากมาย เขารู้ครับว่าจะมีการเลือกตั้งอบจที่อุบลวันอาทิตย์ เขาบอกว่าเขาขอโทษเขากลับมาเลือกเบอร์สองให้ไม่ได้ ไม่เข้าใจเลย ว่าที่นี่มันเป็นยังไง วันที่ยี่สิบสองธันวาต้องลางานกลับมา วันปีใหม่ก็ต้องกลับบ้าน ไอ้หนึ่งกุมภาก็ยังลุกกลับมาเลือกอีกถามบอกว่านายกอยากจะทำงานต่อลาออกทำไม ผมเลยเข้าใจพี่น้องประชาชนชาวอุบล ทดสอบอยู่ว่าฟังอยู่หรือเปล่าไง แสดงว่าฟังอยู่ไง แต่เขาก็บอกว่าเลือกตั้งยุ่งยากเหลือเกิน ปลายปี ยี่สิบสอง ธันวาหนึ่งครั้ง ปีใหม่ต้องกลับมาเยี่ยมบ้าน หนึ่งกุมภาต้องกลับมาเลือกสอบจอีก ก็ฝากไปยังผู้ใหญ่ที่นี่ ฝากมายังกกตที่นี่ ว่าต่อไปนี้จะทำยังไงดี เพราะมีนายกอบจหลายคนบอกอยากทำงานต่อแต่ลาออกมันก่อนทุกคนเลย ทำให้ประชาชนได้รับความยากลำบาก จะเลือกกลับมาจากโตเกียวก็ทำไม่ได้ ถ้าไปอยู่ที่กรุงเทพจะมาเลือกที่อุบลก็ทำไม่ได้ ต้องเดินทางกลับมาอย่างเดียว เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่อยู่ที่นี่สัญญากับผมได้ไหม ว่าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง นี้คูหาเปิด แปดโมงเช้า จะไปเลือกตั้งกันให้ถล่มทลาย ได้บ่ได้ครับพี่น้อง พอมาถึงตอนนี้ ลงสนามบินมา อยู่บนเครื่องบิน อยู่ที่สนามบินที่กรุงเทพ ก็รู้สึกได้ว่าอุบล เปลี่ยนแล้วแน่นอนครับพี่น้องครับ คำถามมันมีอยู่ว่าจะเป็นเบอร์สองหรือเป็นเบอร์สามก็แค่นั้น ไอ้ผมมันก็บอกว่า คนเก่าที่อยู่มาเนี่ยผมอายุ สี่สิบสี่ ปี เกิด สองห้าสองสาม เลือกตั้งครั้งแรกได้ปี สองห้าสี่หนึ่ง นายกคนปัจจุบันเป็นนายกอบจ อุบลราชธานี มาตั้งแต่ สองห้าสี่หนึ่ง ถนนยังซ่อมไม่เสร็จเลยใช่ไม่ใช่ครับพี่น้อง สิบแปด ปีเห็นบอกกันว่าพอกันที อยากจะขอเปลี่ยน คราวนี้จะเปลี่ยนทั้งที เปลี่ยนเอาคนที่เคยเป็นรองนายกมาก่อนแล้วไม่ดีกว่าแล้วครับพี่น้อง ถ้าจะเปลี่ยนทั้งที เปลี่ยนให้คนที่เกิดในอุบล เรียนในอุบล ทำงานในอุบล เป็นรองนายกให้คนอุบลมันไม่ดีหรือว่าหรือครับพี่น้อง เลือกเขาวันที่ ยี่สิบสอง วันที่ ยี่สิบสาม ทำงานได้เลยทันที ไม่ดีกว่าเลยครับพี่น้อง แล้วให้เขาเข้าไปบริหาร ตั้งใจทำงาน ทำงานอย่างโปร่งใส ซ่อมถนน ทำรถเมล์หกสาย พานักธุรกิจนักลงทุนจากต่างประเทศ ด้วยความช่วยเหลือของพวกเรา ทั้งอดีตพรรคก้าวไกลและพรรคประชาชน จะเปลี่ยนทั้งที เปลี่ยนให้มันสุดทางไปเลยไม่ดีกว่าแล้วครับพี่น้อง พอเห็นบอกว่าตาอินกับตานาแย่งปลากันมันก็คนกันเองทั้งนั้นไม่ใช่เลยครับพี่น้องเพราะฉะนั้นเปลี่ยนทั้งทีก็เปลี่ยนให้มันสุดๆไปเลยเปลี่ยนไปที่เบอร์สองวันที่ยี่สิบสองนี้แม่นบ่แม่น ต่อมา ผมเห็นได้ยินข่าวว่ามันมีคนไม่ไปดีเบตอยู่สองคนใช่ไม่ใช่ ผมอยู่ที่เมืองนอกก็ฟังดูคุณดีเบตอยู่สุดยอดยากอย่างแรง เยี่ยมมาก มีคนไม่ไปดีเบตมีคนหนีดีเบตอยู่คนหนึ่งพี่น้องลองไปตามดู ว่าเวลาเขาให้ประชาชนมาถาม ว่าเรื่องอย่างนี้จะเอาอย่างไงเรื่องน้ำท่วมจะเอาอย่างไงเรื่องกระจายอำนาจจะเอาอย่างไงเป็นนายกมาตั้งแต่ปีสองห้าสี่หนึ่งแต่ไม่มาตอบคำถามประชาชน ไอ้อย่างนี้มันใช้ได้เลยครับพี่น้อง พอพี่น้องจะเปลี่ยนแล้วอยากจะบอกอีกหนึ่งเรื่องคือ ในการเลือกตั้งอบจที่ผ่านมาท้องถิ่นที่ผ่านมาพี่น้องชาวอุบลอาจจะเลือกเพื่อตัวท่านเอง ไม่ผิด ท่านไม่อยากนอนหลับทับสิทธิ์ ไปที่คูหาแล้วก็เบอร์ที่ท่านชอบเบอร์ที่ท่านรัก แต่ผมเห็นว่าคราวนี้มันต่างออกไป คราวนี้คือการออกไปเลือกเพื่ออนาคตของลูกหลาน เพื่ออนาคตของน้องที่ใส่เสื้ออยู่คนนั้นน้องที่น้องอยู่ตรงนี้เอง และน้องคนที่เอาการ์ตูนนี้มาให้พี่ เวลาเลือกครั้งนี้เลือกไม่ใช่เลือกเพื่อตัวเราเองครับพ่อ ไม่ใช่เลือกเพื่อตัวเราเองครับแม่ แต่คือการเลือกเพื่ออนาคตของลูกหลานเรา การเลือกตั้งครั้งนี้มีสี่คน เชื่อว่าทุกคนจะ ทำงานทางการเมืองอย่างสุจริตอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมไม่มีใครซื้อเสียง เห็นใครบอกจะซื้อเสียงคนอุบลบอกซื้อไม่ได้ แต่ถ้ามันมีคนมาหลอกบอกจะเอาแบงค์แดงสีแดงๆให้หนึ่งใบ สองใบสามใบตอบเขาไปบอกคนอุบลไม่โง่ ฉันจะเลือกให้ลูกหลานฉันฉันจะเลือกให้น้องคนนั้น พี่น้องลองคิดดูเขาให้เต็มที่สามใบสามร้อยบาทวันหนึ่งมีกี่วันครับพี่ สามร้อยกว่าวันเขาซื้ออนาคตลูกหลานเราได้วันละหนึ่งบาทเลยครับพี่น้อง แค่วันละหนึ่งบาทพี่น้องจะยอมให้ใครมาเอาอนาคตของลูกหลานท่านไปจริงๆเหรอครับ แล้วพี่น้องอย่าลืมโดยเฉพาะคนที่ฟังอยู่ทางบ้านตอนนี้เป็นอบจที่สี่ปีงบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้าน คูณไปสี่ปีนี่ห้าหกพันเจ็ดร้อยล้าน จากที่เขาซื้ออนาคตพวกเราวันละหนึ่งบาทสี่ปีมันจะเหลือวันละสลึง อนาคตของพวกท่านอยู่ที่วันละสลึงเหรอ อนาคตของลูกหลานเราอยู่ที่วันละสลึงเหรอ เราต้องการอนาคตที่ดีกว่านี้ใช่หรือไม่ ที่ผ่านมา อาจจะยังมีพี่น้องที่ไม่ได้อยู่ที่นี่ ยังลังเล ลังเลมาตั้งแต่อนาคตใหม่ ลังเลมาตั้งแต่ก้าวไกล ประชาชนท่านอาจจะยังลังเลอยู่ไม่เป็นไร ผมขอโอกาสพี่น้องครั้งนี้แค่ครั้งเดียว ออกไปเลือกตั้งกันให้เยอะๆถล่มทลาย เลือกไม่ได้เลือกเพื่อตัวท่านเอง ขอสักครั้งลองสักที คิดถึงอนาคตของลูกหลานท่าน แล้วเลือกเพื่อพวกเขา ก่อนที่จะรับตังใครไปแล้วไปเลือกคนอื่นซึ่งอีกครั้งหนึ่งผมเชื่อว่าสี่เบอร์นี้ไม่มีใครทำแบบนั้น แต่ถ้าเกิดมีใครทำ มองไปที่ตาของลูกหลานท่าน อนาคตของพวกเขา มีค่าแค่ยี่สิบห้าสตางค์จริงๆหรือ มันมากมายไปกว่านั้นเฮ้ยนี่มันจังหวัดใหญ่อันดับห้าของประเทศไทยเลยนะเว้ย ประชาชนอันดับสามของประเทศเลยนะเว้ย ศักยภาพมีมากกว่ายี่สิบห้าสตางค์มีค่ามากกว่าหนึ่งสลึงอย่างแน่นอน ขอโอกาสเพียงครั้งเดียวรับรองพวกท่านติดใจแน่นอน ให้พรรคประชาชนได้รับใช้ท่าน ให้คุณสิทธิพลได้รับใช้ท่าน ให้คนอุบลแท้ๆได้รับใช้ท่าน มันพอได้แล้วคนที่อยู่กับท่านมาตั้งแต่ผมเลือกตั้งได้ครั้งแรกเนี่ยถ้ามันจะเปลี่ยนได้มันเปลี่ยนไปนานแล้วครับพี่น้อง เป็นไปไม่ได้ถ้าท่านจะเลือกแบบเก่าแล้วหวังจะได้แบบใหม่ท่านก็ต้องเลือกแบบใหม่ๆอุบลเปลี่ยนไม่เปลี่ยนเปลี่ยนไม่เปลี่ยน เปลี่ยนไม่เปลี่ยน เปลี่ยนทันทีเปลี่ยนให้สุดซอยไปเลย เปลี่ยนไปที่เบอร์สอง ยี่สิบสองธันวากาหมายเลข ยี่สิบสองธันวากาหมายแรก ยี่สิบสองธันวากาหมายแรก ครั้งสุดท้ายพร้อมๆกันยี่สิบสองธันวากาหมายแรก สุดยอดมากครับพี่น้องเราสู้แบบไม่มีถอยแน่นอนแพ้ชนะเป็นอีกเรื่องมันอยู่ที่ตัวเราว่าเราทำเต็มที่หรือเปล่าตั้งแต่ก้าวไกลตั้งแต่อนาคตใหม่มาถึงประชาชนที่สำคัญกว่าสิ่งใดคือการแข่งกับตัวเอง นั่นคือคำว่าภาวะผู้นำ ภาวะผู้นำคืออะไรพี่น้อง ภาวะผู้นำคือการต่อสู้ อย่างต่อเนื่อง เพื่อความเปลี่ยนแปลง ถ้ามันเปลี่ยนด้วยตัวของมันเองแล้วไม่ต้องมีผู้นำ ถ้าไอคนที่มันต่อสู้เฉพาะเวลาที่มันคิดว่ามันจะชนะก็ไม่มีผู้นำ ไอคนที่ต่อสู้ ไม่ต่อเนื่อง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็เป็นผู้นำไม่ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นใครจะว่าอะไรอย่าไปสนขอให้พี่น้อง ร่วมมือร่วมใจ เข้าคูหากาเบอร์สองวันอาทิตย์นี้ พรุ่งนี้ดอนมดแดงเจอกับพิธาแน่นอนครับขอบคุณมากครับ
พรุ่งนี้ดอนมดแดงนะคะ เราก็จะไปไลฟ์สดด้วยค่ะท่านผู้ชม
เสียงชาวอุบลเสียงชาวอุบลเปลี่ยนไม่เปลี่ยน เปลี่ยนไม่เปลี่ยนชาวอุบล เปลี่ยนพรรครอบนี้เปลี่ยนโฉมรอบนี้ ช่วยกันกาเบอร์อะไร เบอร์อะไร เสียงดังๆกว่านี้ให้กับพิธาลิ้มเจริญรัตน์อีกครั้งหนึ่ง พี่น้องชาวอุบลครับ อย่าลืมว่าอีกเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้น อีกเพียงแค่หนึ่งวันกับการตัดสินใจ วันนี้ ลมใต้ปีกที่ถูกตัดสิทธิ์แต่ก็ยังไม่ย่อท้อ ลมใต้ปีกที่ยังคงทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน เขาก็ยังมายืนยันด้วยตัวเขาเอง ว่านี่คือคนที่พรรคคัดสรรแล้วนี่คือคนที่เหมาะที่สุดสำหรับชั่วโมงนี้ของชาวอุบล สิทธิพลเลาหวนิชคือคนที่จะตอบโจทย์ของพี่น้องชาวอุบลไปพร้อมๆกัน นับต่อแต่จากวินาทีนี้เป็นต้นไป อย่าให้เสียงของพวกเราที่กำลังดังกระหึ่ม อย่าให้สิท ของชาวอุบลที่เฝ้ารอคอยการเปลี่ยนแปลงรอบนี้ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองคือธันวาคมนี้พี่น้องชาวอุบลล้อมรวมใจทั้งหมดกาหมายเลข หมายเลข เอากันให้ถล่มทลาย เพราะฉะนั้นนะครับการยืนยันจากแกนนำของพรรคประกอบกับความตั้งใจของสุทธิพลเลาหวณิชนี่คือคนที่พวกเราคัดสรร และนโยบายทั้งหมดที่พวกเราเขียนขึ้นมาอันนี้คือการกลั่นกรองจากทางพรรคเป็นที่เรียบร้อยสามารถพิสูจน์การทำงานของพวกเราได้ในอีกสี่ปีข้างหน้านี้เสียงของพี่น้องชาวอุบลและการเลือกตั้งรอบนี้ ทั้งประเทศไทยกำลังจับจ้องจับตาดูว่าการเลือกและความหวังที่จะเปลี่ยนประเทศไทยโดยมีหมุดหมายที่อุบลราชธานีเป็นจังหวัดแรก อย่าให้เขามาดูถูกเหมือนกับที่ผู้นำเราบอกไว้ถ้าเราเลือกเหมือนเดิมอย่าหวังว่าจะได้สิ่งใหม่ๆเพราะฉะนั้นพรรคประชาชนพรรคก้าวไกลที่ถูกยุบไปแล้ววันนี้เราเดินมาถึงจุดนี้ได้เพราะเรามีพี่น้องประชาชนเป็นผู้สนับสนุนเรามีพี่น้องประชาชนเป็นกำลังใจ เรามีพี่น้องประชาชน เป็นเสมือนพลังอันพิเศษที่ทำให้พวกเรานั้นไม่ย่อท้อต่อการลงพื้นที่ไม่ย่อท้อต่อการทำงาน ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนครับ ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนนี่คือบทพิสูจน์เพราะฉะนั้นถ้าจะให้มากไปกว่านี้เราจะต้องมาร่วมกันเปลี่ยนอุบลไปด้วยกันคะแนนเสียงของพี่น้องประชาชนที่มีอยู่ในมือวันนี้เขาได้บอกแล้วว่าไม่ใช่เลือกเฉพาะอนาคตของตัวเองแต่การเลือกรอบนี้เรายังจะต้องช่วยกันขีดเขียนอนาคต ให้กับลูกหลานชาวอุบลเรายังจะต้องเลือกให้กับคนที่เขายังไม่มีสิทธิ์ที่อายุยังไม่ถึงสิบแปด แต่วันนี้พวกเขาเห็นรถแห่หาเสียงของพวกเราพวกเราเห็นเวทีการปราศัยพวกเขาที่อยู่ในอ้อมกอดของคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ด้านหน้าเวทีเหล่านี้เขายังคงมีความหวังกับพรรคประชาชนเพราะฉะนั้นใช้สิทธิ์ของท่านรอบนี้ให้เต็มที่ ใช้สิทธิ์ของพี่น้องให้คุ้มค่ากาเบอร์สองกาเบอร์สองกันให้ถล่มทลายนี่คือจะเป็นหมุดหมายในการเปลี่ยนอุบลไปด้วยกันเอาพี่น้องที่อยู่ด้านหลังเด้อผู้ใดเส้นแล้วก็ถอยไปเนี่ยเออให้พวกข้างหลังเข้ามานำเนี่ย นะครับยังคงมีเวลาครับวันนี้ หัวหน้าพิธายังคงอยู่กับพี่น้องชาววารินและพี่น้องที่ยังคงมาจับจ่ายใช้สอยในตลาดนะขอบคุณไปยังเวทีกลางของยามาฮ่าด้วยนะครับวันนี้ที่สละเวลางดกรรมการแสดงให้พวกเราได้ทำการปราศัยขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยและพรุ่งนี้พี่น้องชาวดอนมดแดงครับประชาสัมพันธ์ผ่านไปเลยว่าเวทีปิดจ็อบสำหรับเวทีท้องถิ่นของจังหวัดอุบลในวันพรุ่งนี้พี่น้องชาวดอนมดแดงเตรียมตัวรอพวกเราได้เลยพวกเราจะไปตอกย้ำพวกเราจะไปบอกถึงว่าความพร้อมของน้อยสิทธิพลหรือพรรคประชาชนที่จะมีของแถมเป็นชิ้นเบิ่มเบิ่มเบ้อเลอเบ้อเลอนะครับหากพี่น้องเลือกน้อยสิทธิพลมาเป็นนายกอบจ พวกท่านจะได้ที่ปรึกษาคนที่เก่งคนที่ทุกท่านเลือกเขาให้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ไม่ได้เป็นอาทิตย์นี้เลือกนายกอุบลไปก่อนนะส่วนปีเจ็ดสิบค่อยมาว่ากันสำหรับนายกรัฐมนตรีและตลอดระยะเวลาต่อจากนี้ไปถึงแม้ว่าหัวหน้าพิธาจะเดินทางไปต่างประเทศบ้างอยู่ในพื้นที่บ้างแต่รับรองว่าเขาอยู่ในสมการของพรรคประชาชนทุกมิติอย่างแน่นอนนี่คือความมั่นใจที่จะบอกกับพี่น้องประชาชนและพี่น้องคนไทยที่ยังคงศรัทธาและเชื่อมั่นกับพรรคประชาชนอยู่ในวันนี้ อย่าลืมนะพี่น้องเด้อนะครับอีกสองมือครับอีกเพียงสองวันเท่านั้นนะครับกับโค้งสุดท้ายกับการตัดสินใจ หลายๆคนที่บอกว่าขอดูก่อนเนี่ย วันนี้เรามาแล้ว โค้งสุดท้ายของพรรคประชาชนมาแล้วดูสิว่าจะมีพรรคไหนจะกล้าทำเหมือนพวกเราเวทีปราศัยที่ไม่ต้องขนพี่น้องประชาชน เวทีปราศัยที่ไม่ต้องเมเวทีอันอลังการแต่เรามีแค่พื้นที่พื้นที่ที่พี่น้องประชาชนสามารถเข้ามาสัมผัสเวทีที่พี่น้องประชาชนสามารถเข้ามาแตะตัวถึงตัวของผู้นำเราได้นี่คือพรรคของประชาชนอย่างแท้จริงอีกเพียงสองวันเท่านั้น ยี่สิบสองธันวาคมนี้เข้าคูหากาเบอร์สองกันให้ถล่มทลาย ทั้งยี่สิบห้าอำเภอวันนี้พรรคประชาชนของพวกเราได้เดินทางไปถึงบ้านเรือนของพี่น้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งยี่สิบห้าอำเภอเรามีตัวแทนที่จะลงในนามสจในปีหน้าครบทุกอำเภอแล้วขอให้พี่น้องได้ให้ความเชื่อมั่น ได้ให้ความไว้วางใจและเปลี่ยนจากพลังใจเปลี่ยนจากความเชื่อมั่นเป็นคะแนนให้กับน้อยสิทธิพลเลาหวนิชได้เป็นนายกอบจของพี่น้องชาวอุบลได้เป็นตัวแทนของชาวอุบลเราคาดหวังเราตั้งใจนี่คือสิ่งที่พวกเราพูดมาตลอด การเป็นผู้นำที่ดีการเป็นผู้บริหารที่ทรงคุณภาพไม่จำเป็นต้องเป็นบ้านใหญ่ไม่จำเป็นต้องเป็นมหาเศรษฐีรวยล้นฟ้าเอาคนธรรมดาธรรมดา ที่เข้าจิตเข้าใจที่รู้ถึงปัญหาโดยเฉพาะคุณภาพหรือคุณสมบัติพิเศษของน้อยสิทธิพล เขาเคยเป็นรองนายกอบจมาก่อนแน่นอนว่าเขาเห็นแล้วว่าถ้าบริหารแบบเดิมๆอุบลมันก็คงไม่ไปไหนหรอก เพราะฉะนั้นวันนี้ จึงต้องผันอาสา ผันตัวเองขึ้นมาเป็นผู้นำเองซะเลย ทำให้ดูซะเลย นะครับและไม่ต้องห่วงที่ปรึกษาของพวกเราในวันนี้ รับรองว่าอุบลไปได้ไกลกว่านี้อย่างแน่นอน ฝากนะครับพี่น้องที่ดูการไลฟ์สดอยู่วันนี้พี่น้องที่ติดตามนะครับพรรคของเรามาโดยตลอด ขอบอกนะครับว่าตอนนี้ด้านหน้าเวทีของเราก็ยังคงเนืองแน่นอยู่นะครับยังคงเนืองแน่นอยู่นะครับท่านใดที่ได้ได้รับลายเซ็นแล้วท่านใดที่ได้สัมผัสมือของหัวหน้าทีมพิธาแล้วนะครับก็เวียนเวียนด้วยนะครับเวียนเวียนให้กับเพื่อนๆพวกเราที่ยังอยู่รอบนอก นะครับเพื่อนๆที่อยู่รอบนอกนะครับ แต่ต้องบอกว่าวันนี้เรื่องของ บรรยากาศอากาศนะครับก็เป็นใจนะครับวันนี้อากาศกำลังดี นะครับอากาศกำลังดีนะครับวันนี้ นะครับเวียนเวียนได้ไหมครับเวียนเวียนได้ไหมครับอ่าเวียนเวียนได้ไหมครับนะเห็นใจกันครับเห็นใจกันครับ เอาหัวหน้าครับตอนนู้นมีน้องๆมีลูกๆรออยู่ครับ อ่าโอเคนะครับ ยังครับยังคงมีเวลาอยู่นะครับนะ ขอนะครับขอพวกเราอีกครั้งหนึ่งรวมพลังกันให้ได้เหนียวแน่นเหมือนในวันนี้ จับมือกันให้มั่นๆเดินเข้าคูหาไปพร้อมๆกันกับวันอาทิตย์นี้ ตั้งแต่แปดนาฬิกาเป็นต้นไป จนถึงสิบเจ็ดนาฬิกา และก็สิ่งที่ว่าที่นายกนะครับขอการสนับสนุนจากพี่น้องชาวอุบล นะครับช่วยกันตรวจสอบหน่วยเลือกตั้งด้วยนะครับช่วยกันช่วยกันดูคะแนนตอนเช้าเราอุตส่าห์ไปกาเบอร์สองแล้วเออช่วงบ่ายๆเย็นๆเนี่ยการนับคะแนนมันก็ต้องมาออกเป็นเหมือนเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนนะครับมันก็เคยมีมาเนี่ยเออกาเบอร์หนึ่งไปกากาอีกเบอร์หนึ่งไปนับคะแนนแล้วอีกเบอร์หนึ่งเนี่ยมันก็เคยมีเพราะฉะนั้นเราอุตส่าห์ทุ่มทุนแรงกายแรงใจ นะครับเราอุตส่าห์ทุ่มเทซะขนาดนี้อย่าให้คะแนนของพวกเรานะครับนะครับอย่าให้คะแนนของพวกเราต้องสูญหายไปช่วยกันในขั้นตอนสุดท้ายด้วยก็คือการตรวจสอบหน่วยเลือกตั้ง ทั้งจังหวัดอุบลกว่า สองพัน หน่วยนะครับเอาหมู่บ้านละคนกับพ่อแล้วนะครับเอาหมู่บ้านละคนกับพ่อแล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับซอยๆกัน อ้าวแจ้งจากทีมงานนะเดี๋ยวหัวหน้าพิธาจะลงไปพบปะพวกเรานะครับด้านล่างนะครับนะเพื่อที่จะได้มีเวลาโอกาสนะอีกครั้งหนึ่งเพราะตอนนี้เนี่ยคนที่อยู่ด้านหน้าไม่ยอมเวียนนะครับอยู่ด้านหลังก็รออยู่นะครับเดี๋ยวพวกเราเคลียร์เคลียร์ตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวคุณพิธาจะลงไปพบปะกับพี่น้องที่อยู่ในตลาดด้วยนะครับลงไปพบปะกับพี่น้องอยู่ในตลาดด้วยนะครับเดี๋ยวขอเคลียร์ตรงพื้นที่ทางลงด้วยนะครับพวกเราสามารถไปรอด้านนี้ได้นะครับสามารถไปรอด้านนี้ได้นะครับ โอ้จะดีใจท่านพี่น้องอุบลเนาะ คันหาเสียงได้เที่ยงขึ้นขึ้นไปใส่มือในบางส่ง เอาเช็คเสียงอีกรอบหนึ่งเช็คเสียงอีกรอบหนึ่งยี่สิบสองนี้เข้าคูหากาเบ กาเบ กาเบ เอากันให้ถล่มทลายเอากันให้ถล่มทลายครับ โอเคนะครับเดี๋ยวรอรอสักครู่หนึ่งนะครับพี่น้องที่อยู่ด้านล่างนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่านะครับเรารอดูครับเดี๋ยวพรรคประชาชนจะทำให้ดู นะครับขอบคุณคุณพี่นะครับที่มาให้ให้เป็นเสียงเป็นปากเป็นเสียงนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ถูกต้องครับพี่ชายเขาฝากมาบอกว่าเงินร้อยสองร้อยอย่ามาดูถูกชาวอุบลปรบมือพี่เขาหน่อยครับปรบมือพี่เขาหน่อย เออเงินร้อยสองร้อยอย่ามาดูถูกเขาแกบอก เอาละครับมาอุบลมาเจอของแท้แล้ววันนี้
ก็ให้ดูบรรยากาศกันแบบเต็มอิ่มเลยนะท่านผู้ชม
นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวหัวหน้าครับ
เดี๋ยวคุณพิธาจะลงมาเดินตลาดด้วยนะคะ
หัวหน้าช่วยขยับไปทางนะครับตอนนี้นะครับเพราะทางโน้นตั้งแถวรอแล้วนะครับ
พี่น้องตั้งแถวรอกันแล้วค่ะ
ทางโน้นตั้งแถวรอแล้วครับ เดี๋ยวหัวหน้าพิธาจะลงมาเจอพวกเราฝั่งโน้นนะครับนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะเดินตลาดทักทายด้วยเวลามีอยู่กับพวกเราอย่างเหลือเฟืออย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวขยับไปนะครับขยับไปนิดนึงนะครับ ขยับไปนิดนึงนะครับ โอเคครับอาครับพวกเราขยับไปด้านโน้นนะครับเดี๋ยวหัวหน้าพิธาจะลงไปด้านล่างเดี๋ยวช่วยพวกเราช่วยดูอ่านะครับ ถ้าเป็นไปได้จัดแถวเวียนจะดีมากๆเลยนะครับนะจะได้เข้าถึงกันทุกคนเอานั่งไปพุ่นเด้อพี่น้องนั่งไปพุ่นครับ ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับแล้วขอบคุณเวทีของหมอลำด้วยวันนี้ก็ท่านก็เริ่มทำการแสดงแล้วขอบคุณพี่น้องชาวอุบลขอบคุณชาววารินเอ้าขอย้ำบทสุดท้ายกับเวทีนี้จริงๆว่าเสียงชาวอุบลยังนั่นอยู่ไหมยี่สิบสองธันวานี้เข้าคูหากาเบ กาเบ กาเบ เปลี่ยนอุบลไปด้วยกันครับพี่น้องขอบคุณและสวัสดีครับ ประกาศประกาศน้องเข้าฟ่าง น้องเข้าฟ่างไปเข้าแถวอยู่ตรงไหนมาเจอแม่ด้วยหน้าเวทีนี้นะครับ เออน้องเข้าฟ่างนะครับคุณแม่รออยู่หน้าเวทีตรงที่ผมยืนปราศัยอยู่นี่นะครับ น้องเข้าฟ่าง นะครับน้องเข้าฟ่างครับเชิญหัวหน้าเลยครับ น้องเข้าฟ่างนะครับน้องเข้าฟ่างมาเจอคุณแม่นะครับอ๋อเจอกันแล้วครับเจอกันแล้วครับ